สเวิตินาชิตาวะมุนินทตันเตจะสาภวาตุเตจยามังคลระ โพชาเกนะสุธาทาหาทางพามาวิสุติสุติเมตตะปาพิธานังยานาคเทนาวิธินะชิตาวามมนิโทนต๊ จาสาวาตุเตชัยมังครานิเอตาปิปุตชัยมังคารานตาคาโยจันทินาทิเนสารเตมตันทิวานนาเนกเวเวนท นิจุปัตตาวานิโมขังสุขังอาิกัรยนโรสปันโยมาคาคารุนิโกนทวิตายาสปานินางเวตาวาปารมีสัพัตตสัะ มูอตมังเอเตนะสัจจวัชเชนหัวตุเตชัยยังกัรครางชัยยะตัวโพธิยะมูเรสกายานันทิวัตตนวันแวังตะวันวิชยโหัิชัยยง สุชาญปังคเลงอภารชิตาปัดังเกสีเสปะทวีขเรอภิเกิสพภพุทธานังอภปตัวปะโ อิสุนอาคตังสุมังคารังสุปาคตังสุโหติตังสุกโนสุโมโหตัวจะสุเยตัง มัจจาริสุปตาคินังกายกรรมวัจากรรมังปัฏฐินังปัฏฐินังมโนกรรมัเการ

ตุสัพพะมะฆะรังลังขันตุสัพปะเทวะตาสัมปัธมานุภาเวนัสัตตะโสจิภาวนตุเตภาวตุสัพพะมะฆรังลังขันตุสัมปะเท เตสาธุในจังหวะที่